อยากสิเก็บของเก็บบ่ได้ มันโล่ง
น็อกไป
จริง โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
Marked a location.
เฮ้ย เอ๊ะบ่เกี่ยวเด้อ
เข้าหัวด้วยตอนมันโดดอ่ะ
บ่เกี่ยวเด้อข้อยบ่เกี่ยวเด้อ
ไอ้นี่มันเป็นอะไรนักหนาขอสักโป้งมา
ข้อยมาผู้เดียวเด้อ
มาดิ
ระวังหลังโอโบ
มาดิ
โอ้ยเห็นละหลัง เหลือตี้หนึ่งเหรอ
Watch out!
โอ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนู้น
อุ้ยเป้งเป้ง
อุ้ย
ฝั่ง
เป้งเลยได้ยินเสียงอย่างเงี้ย
ปิง
ผมไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
คุณ
Marked a location.
<laughs>
งานเข้าแล้วเนี่ย
10 ปี 10 ปีสวัสดีครับพี่10
อ๋อ
ปีเจอกันครับ
คุณ เราต้องเอาไอดีไก่มาเล่นกับคุณใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็งห้าวเหรอมันไหน
ใจห้าว เราไปรับมันตรงนู้นดีกว่า ดูให้ตรงห้องน้ำตรงนั้น
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
อะไรกัน
Marked a
ได้ปะ
ครับเนี่ย
location.
เข้าหัวตลอดเลย
โอ้โห
เดินหัว
คุณเอ็นนาย